อั้ม พัชราภาโพสต์เศร้าอีกครั้งหลังสูญเสียคนสำคัญของครอบครัว ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานางเอกดัง อั้ม พัชราภาชัยเชื้อ ได้แจ้งข่าวผ่านไอจีส่วนตัวว่าคุณยายสุดที่รักของเธอได้จากโลกนี้ไปตลอดกาล สิริอายุ 98 ปี ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องทั้งในวงการ นอกวงการไปร่วมอาลัย และแสดงความเสียใจกับครอบครัวนางเอกสาวมากมาย โดยในตอนนั้นอั้มยังได้โพสต์ภาพถ่ายคุณยายพร้อมเขียนข้อความสุดเศร้าอาลัย ว่ากราบลานะคะคุณยาย วันเสาร์นี้กำลังจะไปหาเลยไม่ทันได้เจอรักนะคะ เจอคุณตาแล้วใช่ไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุณยายอายุ 98 ปี 6 เดือน 4 วัน เป็นคุณยายที่ใจดีที่สุด ล่าสุดหลังครบ 100 วันอั้ม พัชราภาและครอบครัวก็ได้ทำพิธีฌาปนกิจร่างคุณยายแล้วเรียบร้อย โดยอั้มได้เผยภาพผ่านไอจีพร้อมแคปชั่นว่า มาส่งคุณยาย ท่ามกลางกำลังใจหลั่งไหลสนั่นไอจี